กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็พบกันอีกแล้วนะผมในผู้ช่อง FT Biker นะครับผมนะแหมก็วันนี้เป็นวันออกทริปนะครับผมนะก็ที่ได้คลิปที่แล้วก็จูนรถน้องน้ำแดงไปแล้วนะครับผมนะ ในคลิปนี้ก็มาถึงเวลานะครับผมอันนัดอันเป็นอะไรวะเรื่องการยำดีนะครับผมนะก็เดี๋ยวไปออกทริปกันนะครับมี กี่คันวะไอเว็บดำคันหนึ่งอันนั้นคันเดิมนะครับเว็บ110ดำนะครับผมน้องเทิร์ก น้องดีมนะครับผมน้องน้ำแดงแล้วก็น้องส้มคันนี้รถปั้นนะครับผมอันนี้ผมปั้นให้นะผมเดี๋ยวก็มารีวิวนะครับผมนะเดี๋ยวตอนถึงนู่นเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะคันนี้ แล้วก็สแมัชแล้วก็ PCX นะครับผม PCX คันหนึ่งนะครับผมเป็นรถ service นะครับผม นะ ตายกันเองนะ <laughs> นายสิงห์มาด้วยอันนี้ก็เป็นทีมงานน้ำมันม่วงนะครับผมก็น้ำมันม่วงมีกี่คันวะ1คัน2คัน3คัน4คันนะครับผมนะอันนี้ E20 นะครับผมส่วนที่เหลือก็เป็น95ปกตินะครับผมนะ
สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไง
ครับ เอานู่นมาเพิ่มเหรอครับเนี่ยมาจากไหนอะ อ๋อเฮ้ยเซนเซอร์ถ่ายคลิปอยู่ <laughs> นั้นไปทำงานกี่โมงกัน อ๋อโอเคอันนี้ว่าจะไปด้วยตอนแรกนะผมก็ไม่ได้ไปนะ <laughs> ผมติดงานนะผมเลื้ออะไรนักหนาเนี่ยเฮ้ยเลื้ออะไรวะ โอ้รถ service นี่มี95ด้วยเอ้ย E85 นะโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ออกทริปนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะผมโอเคไปกันเลยโอเคผมนะผมก็ตอนนี้ก็ ออกจากตัวเมืองสงขลานะผมนะไปที่ห้าแยกน้ำกระจายนะผมเดี๋ยวก็เลี้ยว ออกซ้ายนะออกซ้ายไป จะนะนะครับผมนะก็ทริปนี้ก็ลืมบอกไปนะผมทริปนี้อาจจะไปขับรถเล่นที่แถวบ่ออิฐนะครับผมนะเนี่ยก็ตรงนี้ก็ แอบหน่อยตรงนี้นะ ฝั่งนู้นตำรวจเพ่งเหลือเกิน <laughs> ฮะฝั่งนู้นด่านบ่อยด่านเยอะนะ ลัดล้อหน่อย นะครับผม <laughs> ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวโดนลวกกันหมด <laughs> นะฮะ ก็ขับแถวเรื่องนึงครับผมปกตินะผมนะก็ไม่ได้ขับแบบสวิสวัสอะไรนะผมนะก็เป็นระเบียบนะครับผมนะก็เน้นทีมงานเราเน้นระเบียบนะผมกฎระเบียบนะครับผมขับตามหลังกันนะฮะ ขับในเขตชุมชนก็ห้ามเบิ้ลห้ามอะไรนะผมไม่ขับปกตินะครับผมนะถ้ารถโล่งๆกับโล่งๆก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผม อ่ะก็เหมือนทุกทริปที่ผ่านมานะครับผมนะทริปนี้ก็เป็นทริป เล็กๆนะครับผมนะก็ใกล้ๆนะผมนะไปกลับก็50-60 โลนะผมนะก็ไม่ได้เยอะมากนะครับทีมงานน้ำมันม่วงนะผม <laughs> นะก็เช็คปั๊มมาแล้วว่าทางที่เราไปมีขายแน่นะครับ E85 นะครับไม่เหมือนตอนที่ไปที่ม่วงงามนะครับผมตอนไปไม่เท่าไหร่ครับไอตอนขับเนี่ยผมโหมาเจอที่ม่วงงามครับผมไอทริปละโนดนะครับทริปนั้นจำได้ก็เกือบตายนะผมเกือบไม่ถึงบ้านน้ำมันหมดกลางทาง <laughs> นะทริปนี้ก็นายสิงห์เช่นเคยนะนายสิงห์แกนำทริปนะผมทริปนี้นายสิงห์กับผมจัดนะครับก็นายสิงห์แก จะหาสถานที่นะผมนะผมก็จัดแจงรายละเอียดนะผมให้สมาชิกในกลุ่มนะครับ <sighs> ก็ทริปนี้ถือว่าคนโอเคนะจากทริปที่แล้ว <laughs> ทริปแล้วไป4คน <laughs> วันนี้ก็โอเคขึ้นนะผมนะ ไปหลายคันดีนะผมหนุกๆนะผมแต่เยอะไปปวดหัวว่านะไปทริปใหญ่ๆอย่างเงี้ย เอาทริปน้อยๆแต่อบอุ่นดีกว่านะผมเดี๋ยวโล่งๆเดี๋ยว หยอกๆน้องมันหน่อย <laughs> อยากกินซีรีส์ข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวกินซีรีส์ให้ดู <laughs> รถป่ะ โดนแล้วโดนแดกครับโดนแดกครับ <laughs> โอ้ชาลีมันน้อยหน้าครับผมก็คู่ขิงกันครับสองคนนี้ <laughs> ดีมกับชาลี สแมัทเราโคตรวิ่งเลยสแมัทเกียร์3เกียร์4โอ้โหวิ่งดีใช่ไหมเลย ไปเลยไปเลย เนี่ยตรงนี้ไอ้ดีมเดิมๆครับเอ้ย รถละ10เดิมๆครับแต่ว่าไล่สเตอร์ให้นะให้พอออกคลิปได้นะผม ท่อดังชิบหายเลยท่อผมพุกไปแล้วนะตอนนี้นะผมโอ้ ก็เดี๋ยวว่าจบทริปนี้เดี๋ยวว่าจะทำท่อใหม่นะครับ แน่เดี๋ยวก็ติดตามไว้ได้เดี๋ยวท่อใหม่มีให้เห็นแน่ วิ่งนักเหรอเดี๋ยวจัดให้หนึ่งสเต็ปครับผม โอ้โหจารี <laughs> อ่ะโอเคก็ วันนี้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรสนใจเดี๋ยวค่อยตัดไปชมไปดีกันครับผมนะโอเคเดี๋ยวปัดกล้องก่อนร้อนเกินโอเคเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
เดี๋ยวไว้แป๊บนึงนะครับผม น้องแมทมีอาการนะครับ โอ้เหมือนน้องแมทมีอาการ ท่อกูจะหลุดแล้วเนี่ย โอเค
พี่ใจเบอร์8ได้ไหมพี่
ทำไมอ่ะ
เบรกหลังขอบ
เบรกหลัง
12ก็ได้พี่ตั้งท้ายที่ขวาล่าง
สายมันเด็กมันเด็กจับมันร้อนเกินไง
ยังเหรอ มันร้อนก็แต่มันขอบไปแล้วมันไม่เลือด
อ๋อเดี๋ยวขึ้นแต่แตนคู่ดูดิดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน มันไม่ร้อน มีเจเบอร์8ไหมไม่มีใช่ไหมมีครีมไหม
เบอร์12อันนี้
เนี่ยขันนี้เลยขายนี้เลยไม่ขายนี้เลย10 10 14 12มีไหม ไม่มีไหม
A few moments later.
โอเคผม เนี่ย ปั๊มอยู่ตรงไหนวะ ดูท่อดัง ท่อดัง ปั๊มอยู่ไหนอะ ฝั่งนี้ไหม เออ
แค่ จอดหน้าปั๊มรอพี่
ฮะ
จอดหน้าปั๊มรอพี่ปั๊ม
โอ้นี่ ผมท่อผมจะหลุดไปไม่รู้ <laughs> ท่อมันสนิมกินมาแล้วข้างในครับผมตอนนี้ก็รัดลวดอยู่ <laughs> นะครับ ดังก้องแก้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 ง โอ้ตกใจนึกว่าเสียงเครื่องตอนแรกหันไปดู <laughs> ท่อดัง โอ้ อ่ะก็แวะหาอะไรกินกันก่อนนะครับผม โอ้ ท่อจะหลุดไปวะเนี่ยเฮ้ย ว้า โอเค ร้อนชิบหายเลยท่อกูจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย เต็ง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  <laughs> โอ้ท่อกูถึงบ้านเปล่าวะเนี่ย
ช่างเป็นไรอีกแล้ว
โอ้ดูสิครับผมรถนะฮะ
อะไรครับเนี่ย ท่อขาดเลยพี่
ท่อขาด มันขาดอยู่นานแล้วแหละแต่ มันกำลังจะไปเดี๋ยวกลับจบทริปนี้เดี๋ยวทำท่อใหม่ โอเคพักที่ร่มกันก่อนไม่ไหวร้อน
A few moments later.
โอเคครับผมก็ ออกเดินทางกันต่อนะครับอีกนิดเดียวแล้ว ไม่ไกลไม่ไกลนะผมนะ ก็เดี๋ยวให้น้องพี่เพชรนำนะผมเพราะว่าน้องเขารู้ทางนะครับระยะทางประมาณ3 3 4 5 กิโลนะผมเดี๋ยวก็ถึงแล้ว นะก็ไม่ไกลมากนะผมจากปั๊มตรงนี้นะครับ โอเคเลี้ยวซ้ายซ้ายเปล่า ตามไปเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไป นาทับนะครับผมนาทับนะครับริมทะเลนาทับนะครับผมก็ไปนั่งเล่นๆชิวๆกันนะครับ ก็ เป็นที่ตกปลานะครับ ก็เป็นที่ตกปลานะครับผมนะก็คนในเที่ยวตกปลาก็จะมาตกกันที่นี่เยอะนะครับผมนะก็ผมก็มาประจำนะครับผมมาตกปลาเล่นกันตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศโคตรดีเลยนะ ก็สำหรับน้องๆนะผมนะถ้า เกิดมีทริปใดๆนะผมจะอยากไปก็ทักเข้ามาได้นะผมเดี๋ยวผมจะลง ก่อนไปทริปอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจในเฟซนะในเฟซในเพจนะผมถ้าใครอยากมาสนุกขับรถเล่นๆอย่างเงี้ยครับผม ก็ไปกันได้นะผมแต่ กฎระเบียบก็คือต้องมีหมวกกันน็อกครับผมรถต้องถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมรองเท้าผ้าใบนะครับผม รองเท้าผ้าใบเสื้อฮู้ดนะฮะเสื้อฮู้ดเสื้อแขนยาวอะไรก็ได้นะผมกางเกงยีนนะฮะแล้วก็มีหมวกนะครับผมแล้วก็มีใบขับขี่อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมนะถึงจะไปกับเราได้นะผมเพราะว่าถ้าเจอด่านเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็ จะได้ มีอะไรวะ ก็จะได้ คุยกับพี่ตำรวจได้นะผมว่าเรามีครบเรามีอะไรครบนะครับผมนะรถไม่ได้เป็นรถขโมยหรือว่าอะไรนะผมเราก็ นะได้คุยง่ายนะผมนะดีกว่าไปแบบไม่มีอะไรเลยนะผมนะอย่างนั้นก็คุยยากนะผมนะโอเค นะเดี๋ยวตัดภาพไปถึงตอนนี้ดีกว่านะผมนะอันนี้ก็ขับเรื่อยๆกันอยู่นะครับโอเค
A few moments later.
นะโอเคก็ใกล้ถึงแล้วนะผมนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนำก่อนนะ นะโอเค <coughs> เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนทางเข้าอยู่ไหนแล้ววะ โอเคโอ้โห ทางยังชันโอ้โห โอเคโอ้โห <laughs> มาออกทริปหรือมาทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ไอ้ จานกูจะแบนบอกว่าเนี่ย <laughs> ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห นะก็มาถึงแล้วนะผม นาทับนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อนนะครับ อันนี้ทางเข้า ทุรกันดารเหลือเกินนะ <laughs> โอ้ดูกูไปทางแนวเนี้ย ลงเนี่ยไม่ได้ เฮียลุกจิ๊บไปเลย นะ บรรยากาศโคตรได้เลยนะผมนั่งเล่นๆกันนะผมไม่เสียงดังชาวบ้านด้วยนะผมไม่มีชาวบ้านเลยตรงนี้นะ แล้วก็ปลอดภัยต่อคุณพี่ๆด้วยนะผม <laughs> ว่าไม่มีใครเข้ามานะตรงนี้ก็เป็นคนตกปลาหรือว่ามานั่งเล่นกันนะผม <laughs> ต่อกูจะหลุดอยู่แล้ว โอ้ดู โอ้โห ระวังหน่อยตรงนี้นะครับ ลงไปเนี่ย จมทั้งคันเนี่ย <laughs> โอ้โห เราจะกล้าลงมาวะเนี่ยน้ำเนี่ย อาชาอาชา <laughs> โอเคถึงเป็นที่เรียบร้อยนะผมดับรถเรียบร้อย ฮะ
กิ่งไม้มาด้วย
โอ้ ไอ้ขโมยกลับบ้านเนี่ยเราเนี่ย <laughs> นะโอเค ก็ประมาณนี้นะผมถึงแล้วนะผมนานทับนะครับผมบรรยากาศโคตรดีเลยฮะทางเข้าทุรกันดารนิดนึงเธอในสิง ทางเข้าทุรกันดารไหม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
ล้างรถทำไม
ไอ้กันนี้อะไรวะโต๊ะดังเหรอเอ็นไม่ยอมดับเนี่ยฮะ
อ๋อมันเล็กเองครับ
เอามาเล่นเองนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวพาไปชมนิดนึงเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ไปถ่ายดูนะครับผมนะก็เดี๋ยวมีรีวิวรถนะต่อไปเดี๋ยวคันนี้คันนี้แล้วก็คันนู้น <laughs> อยู่นู่น นะครับผมนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าคลิปหน้าเป็นอะไรนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะและฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาลงอีกนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ